ก็วันนี้ได้ส่งแมงแมงกวางสางครับ
กวางห้าเขาเนาะ
กวางสาง
กวางสาง
ครับวันนี้ก็ส่งไปเชียงใหม่
นี่คือกวางซางนะเจ้าหรือว่ากวางห้าเขาเพราะว่ามันมีห้าเขาไอ้ส่วนมากนี่บ้านเฮามีกับกวางเนี่ย
บะหมี่ครับจะอยู่แถวแถวดอยใหญ่ครับดอยแม่สวยแม่สวยนี้เชียงใหม่มีครับ
พะเยามีนะ
มีพะเยามี
สมมุติว่าถ้าเราเอาผสมพันธุ์กันอีแล้วเราไปปล่อยที่ดอยดอยหลวงมันจะอยู่ได้ก็คะ
อยู่ได้ครับมันออกตามฤดูของนอซางนั่นแหละครับ
อ๋อถ้าตีใดมีนอซางมันก็จะมีมั้งเหรอ
อ๋อครับมันขึ้นหินนอซางครับ
นอซาง
ต้องป่าอุดมสมบูรณ์
นะสมมุติว่าถ้าน้าป้อมจะมาพ่อนี่น้าป้อมพ่อลองพ่อหัว
ปีนี้จะลองพ่อพอนะครับแต่ชุดนี้เดี๋ยวส่งให้ลูกค้าไปก่อน
อืมนี่คือกวางซาง
เดี๋ยวเดี๋ยวสั่งเขาส่งมาให้มันปลาเลอะครับเดี๋ยวสั่งเขาส่งมาให้
ก่อนนี่นะ ละอ่อนเขาใครหู้สปะอันใดคือกวางส่งวะไหนพอแล้วกวางส่ง
กวางส่งกวางส่งญี่ปุ่นเนี่ย
นี่มันส่งกะที่ของลูก้านี่มันส่งกะ
บอกป๊อแต่ได้ครับเรามาทำยูทูบแต่ต้องพอกวางงามๆไปเลยครับไปพอเลยครับกวางส่ง
สำหรับคลิปนี้อ่าแอดมินก็จะมาตอบคำถามว่ากวางจะได้เป็นห้องว่ากวางส่งกวางจะได้ห้องว่ากวางแซมกวางจะได้กวางกินะเจ้าก่อนที่จะไปพอคำถามเขาก็ต้องมาพอว่านี่คือ
กวาง กวางกีดงเด้
นี่คือด้วงกวางเหรออ่าจับพลิกด้านมาลูกจะใครหัวตัวผู้ตัวแม่เขาต้องมาพอง่างพออ้าว
หัวไปให้ง่าย
พอตรงไหนไอ้แต้มพอตรงไหน
หัวตรงจุดสุดท้าย
จุดสุดท้ายเออถ้ามันมีจุดสุดท้ายแสดงว่ามันเป็นตัวปู้อีเนาะจุดสุดท้ายนี่เออตีนิ้วโป้งไอ้แต้มอยู่นี่จุดสุดท้ายครับผมแล้วก็กวางตัวไหนกวางส่งนะไอ้แต้มจี้พอเหรอกวางส่ง
นี่ครับ
กวางส่งมันเป็นจะไดครับเขามันจะยาวเนาะตัวมันจะเหมาะหุ่นมันจะดีตัวมันจะยาวเขามันจะยาวเนาะอันนี้ก็กวางส่งอันนี้ก็กวางส่ง
กวางส่งกวางส่ง
จิ ครับ จี้มันอ้าปากกันลูกนี่เป็นกวางจะนี่ที่เปิ่นเอาจนกัน ส่วนตัวต่อไป อันนี้เป็นห้องว่ากว่างแซม ความจริงเขามันจะเนี่ยเขามันจะจะมางุบจี้เกาอะ อันนี้มันจะงุบหน่อย ครับ อันนี้คือกว่างแซมครับ มันต่างจากกว่างซ้งตรงไหนลูก ตัวมันจะน้อยกว่ากว่างซ้ง เขามันจะสั้นกว่ากว่างซ้งเนาะ น้อยกว่ามากๆเลย
เขาเขามันจะน้อยกว่ากว่างซ้งแต่
นี่ แม่น เขามันก็จะสั้นกว่า เขามันจะน้อยกว่า ตัวมันจะน้อยกว่า แล้ว ตัวไหนตัวคือกวางกี้ อ่า มาพอกวางกี้ อืม กวางกี้คือกวางเขาที่สั้น เป็นกวางปู้เหมือนกัน แต่เขามันสั้น เนาะ เขามันสั้นน้อยเดียวนี่ เป็นห้องว่ากวางกี้ อ้าว แล้วกวางกี้ดงเหรอ
ที่ดง
อ่า กวางกี้ดงคืออันนั้น นะ กี้ดงคือ ตัวมันจะใหญ่ เขามันจะสั้น จะอี้นี่ เอาจนได้ก่อ
จนได้
จนได้อยู่ เนี่ยกี้ดงมาเทียบกับกว่างซ้งพะหรอ อืม เอากี้ดงมาเทียบกับกว่างซ้ง อ้าว หันชัดเจนเลยว่ามันต่างกัน
กว่างซ้งตัวน้อยกว่า
อืม อืม มันก็ แล้วกวางแม่เหรอ
กวางแม่
กวางแม่นี่ อันนี้กวางแม่ บ้านเฮาห้องแม่อีลุ่ม บ้านอื่นห้องแม่หยัง อีอูดห้อง เป็นกวางที่บ่มีเขา กวางแม่มันจะบ่มีเขา